ห้า สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนไปสอบ ไอเอล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูพี่แอนนะคะ
ครูเคลเลนครับ
ซึ่งเราสองคนเนี่ยก็จะสอนด้วยกันอยู่ในคอร์ส IELTS Up นะคะ ที่ก็เพิ่ง release ออกมาไม่นานนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะเราก็มีทั้งหมด ห้า เทคนิคด้วยกันที่สรุปมาให้สั้นๆนะคะสำหรับใครก็ตามที่มีplan อยากจะไปสอบ ไอเอล หรือว่าเคยสอบแล้วคะแนนไม่ถึงอยากจะไปสอบใหม่ต้องรู้
อืม
ห้า เรื่องนี้สำคัญมากๆ เรื่องที่หนึ่งเลยค่ะ Teacher Kalen
Okay, so in the writing part of the exam, you should never use the word you. Instead of using the word you, you should change it to one. What do I mean by that?
คนส่วนใหญ่จะไปพลาดตรงที่เวลาจะพูดถึงตัวบุคคล อย่างเช่นถ้าคุณจะทำอย่างนั้น ปกติเวลาคุณจะทำอย่างนั้น เรามักจะใช้คำว่า you
Mm.
นะคะ แต่จริงๆแล้วผิดใน formal writing ต้องเปลี่ยนจากการใช้คำว่า you เป็นคำว่า one
One.
แทนตัวบุคคล ซึ่ง one ในที่นี้ก็จะแทน he she it อะไรได้หมดเลย
Exactly. So if you want to say something like, when you pick up the phone, you're talking about picking up the phone in general. You should change when you pick up the phone to when one picks up the phone. One makes it more formal. And then, like Anne just said, we've now changed the subject from you to one, which is a he, she, or it. So we say picks instead of pick.
อืมเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมนะคะว่า one ที่ทำหน้าที่เป็นคำสรรพนามก็คือแทนตัวบุคคลแทนใครก็ได้นะคะ
Mm.
ถือว่าเป็นเอกพจน์ถูกไหมครูเคเลนเมื่อไหร่ก็ตามเป็นเอกพจน์ตัวของกริยาก็จะต้องเติม
Right.
s หรือ es ด้วยถ้าหากว่ากริยานั้นเป็นกริยาช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นเทคนิคที่ หนึ่ง นะคะ อย่าลืมนะ อย่าใช้คำว่า you ใน essay writing ให้ใช้คำว่า one แทนตัวบุคคลค่ะ
Mm. Our second tip is for the speaking part of the I E L T S exam. Our tip is to not say, I think, over and over and over.
ถูกต้องค่ะ เนื่องจากว่า part speaking เนี่ยเขาจะถามความคิดเห็นเราค่อนข้างเยอะ
Mm. Mm-hmm.
พอถามความคิดเห็นเนี่ย คนไทยเราก็มักจะตอบเป็นว่า I think เราก็มักจะพูดว่า
Mm-hmm.
อ๋อ เขาถามความคิดเห็นมา โอเค um I think this and I think that and I think ถ้าคุณใช้ I think ซ้ำๆเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ คนที่เขาสอบคุมสอบเราเนี่ย เขาจะจับจุดได้ทันทีว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมา อีกอย่างหนึ่งคือคำศัพท์ในหัวของเราเนี่ยน้อยมากแน่ๆเลย ถึงใช้แต่คำเดิมๆ เพราะฉะนั้นหยุดพูดว่า I think ซ้ำๆ แล้วมีคำไหนที่เราใช้แทนได้บ้างคะ
You could say, in my opinion. You could say, I believe. You could say, I would say, There are many different ways that you can change I think into something more interesting and more advanced.
อืมนะคะ นอกจาก I think อาจจะพูดว่า for me for me สำหรับฉันแล้ว อ่ะ
From my point of view.
from my point of view นะคะ จากมุมมองของฉันเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆ การพูดไอ้พวก discourse markers เหล่านี้เนี่ย
Yes.
มันก็เป็นตัวยื้อเวลาให้เรามีเวลาในการคิดคำตอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
Right.
แต่ในที่นี้เราต้องย้ำกันนิดนึงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของคำว่า I think นะคะคุณครูเคเลนมันยังมีคำอื่นๆอีกมากมายที่เวลาคุณตอบคำถามใน
Yeah.
part speaking คุณพยายามเปลี่ยน parts of speech ก็ได้ ถูกไหมอย่างเช่น
Right.
I want to become successful ฉันอยากที่จะประสบความสำเร็จ successful เป็น adjective
Mm-hmm.
เราอาจจะเปลี่ยนประโยคที่ สอง พูดถึง success อีกรอบหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ใช้คำว่า
Right.
successful แล้ว อาจจะพูดว่า I want to succeed ฉันอยากที่จะ
Succeed.
succeed ค่ะเปลี่ยนจาก
Mm-hmm.
adjective เป็น verb นะคะ ก็จะสามารถทำให้คะแนนของเราสูงขึ้นได้ เพราะว่าคนที่เขาทดสอบเราเขาก็จะจับจุดได้ว่า เฮ้ย เราก็มีศัพท์ในหัวแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยน parts of speech ได้นั่นเอง
The examiners, when they are grading you, they are trained to listen for your grammatical range. So that would be changing the forms of the words. And they are also listening for your lexical resource, which is a fancy way to say your vocabulary. So that's one of the reasons why you should not say, I think, I think, I think. It does, it does not show your vocabulary size.
ถูกต้อง คือหลายๆคนน่ะเวลาพี่แอนสอนคำศัพท์เยอะๆ พวก synonyms เยอะๆ เนี่ย หลายๆคนก็จะพูดว่า อุ้ยทำไมต้องรู้เยอะขนาดนี้รู้คำเดียวก็ได้แล้วนะคะ
Mm. Mm.
แต่ถ้าคุณอยากจะไปสอบ หรือว่าไปสัมภาษณ์ หรือไปอะไรก็ตามที่มันต้องใช้ skill ภาษาอังกฤษของคุณเยอะๆ คุณต้องใช้คำที่มันหลากหลายค่ะนะเพื่อโชว์ให้เห็นว่าเรามีดี
Mm. The next one, number three, is also for the speaking part, and that is to not start your points off by saying firstly, secondly, thirdly, fourthly, in conclusion.
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณครูเคเลนคะ
So many people have the opinion that this is too formal for the speaking part because they are trying to grade you on how natural and fluent and how close to native your English is.
When taking speaking tests นะคะใน
Right.
part IELTS อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษก็จริงนะ
Mm.
แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมเทคนิคเหล่านี้มาก่อนเลย เวลาไปสอบจริงๆ เราอาจจะไปเผลอใช้คำที่มัน too formal จนเกินไป ไม่เหมาะกับ
Mm.
situation นั้นๆ ที่เขาต้องการเกรดความเป็น native ของเราว่าแบบเอ้ยเป็นการพูดคุยกับผู้คุมสอบเฉยๆ เพราะฉะนั้นใน speaking part พยายามใช้คำศัพท์ที่มันดูเป็นกันเองนะคะ อย่าไปใช้ศัพท์โอ้โหระดับสูง เหมือนเรากำลังปราศรัยอยู่บนเวทีดีเบตอยู่อันนั้นก็เกินไปนะคะ
Right.
โอเคนะ
Writing, however, writing, you need to be more formal.
อืม
So.
ใช่ แต่ใน part writing ต้อง formal
Right. Okay, our fourth tip is also for the speaking and also writing,
อืมใช่
also writing,
ได้หมดเลย
which is don't use fancy vocabulary if you are not sure how to use it.
ก็คือจำศัพท์มาเฉยๆเนี่ย แล้วใช้ไม่เป็นแต่เอามาใช้มั่วซั่วเวลา speaking เวลา writing เนี่ยตายแน่ๆ เพราะว่าคนที่เขาตรวจข้อสอบเขาจะรู้ทันทีนะว่าไอ้นี่จำคำนี้มาแล้วจำมาแค่ความหมาย แต่ไม่เข้าใจการใช้ แต่อยากใช้คำที่มันดูแฟนซีหรูหราแต่ไม่ได้เข้ากับสถานการณ์ที่กำลังเขียนที่กำลังพูดอยู่เลย
Yeah.
อันนี้โดนหักคะแนนนะคะ แทนที่จะใช้คำให้มันแบบว่าเออเป็นคำระดับกลางๆ แต่ใช้แล้วถูกความหมาย ไปใช้คำยากแต่ผิดความหมายผิดสถานการณ์กลายเป็นว่าคะแนน drop นะ
Yeah, it's better to use lower level words correctly than to use high level words completely incorrectly.
อืม
And our final tip, our fifth tip is that you need to understand in the speaking part, it's not about what you say, it's about how you say it. So you are not being graded on your opinions.
ถูกต้องอันนี้อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามีนักเรียนของเราหลายคนเลยค่ะ
Yes.
คุณครูเคเลนก่อนที่เขาจะมาลงคอร์ส IELTS Up ของเราเนี่ย เขาก็จะบอกว่าพี่แอนคือหนูเป็นคนที่แบบทัศนคติคือแปลกมาก แล้วหนูก็กลัวมากว่าถ้าหนูไปสอบอย่างเงี้ยแล้วหนูตอบทัศนคติของหนูออกไปเนี่ยหนูจะโดนหักคะแนนไหมคะ เหมือนที่พวก Miss Universe เวลาเขาขึ้นไปตอบบนเวทีอะแล้วเขาตอบแล้วทัศนคติมันไม่ดีก็จะโดนหักคะแนนไป ไม่ใช่เลย
Mm.
นี่มันคือการ grade your English not grading your opinion
Mm-hmm.
ที่สำคัญใครอยากที่จะได้ตัวช่วยก็อย่าลืมมาลงคอร์ส IELTS Up ของพวกเรานะคะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยเพียบเลยวันนี้เอามาแบ่งปันให้กัน ห้า ข้อละกันเนาะ
Yeah.
ใครชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เทคนิคดีๆ เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษยังมีมาแชร์อีกเพียบเลยค่ะ
Good luck.